ในหลักสูตรนะคะการตลาดเพื่อให้ท่องเที่ยวไทย ไฮเอนด์ นะคะซึ่งเราก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งค่ะจากท่านรองอธิบดีกรมการท่องเที่ยวนะคะท่านบุญเสริมขันแก้วให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีและในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่านบุญเสริมขันแก้วนะคะได้กล่าวเปิดการอบรมขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนว่าหลักสูตรนี้นะครับ จัดขึ้นเพื่อเป็น เวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ก็ทางกรมการท่องเที่ยวได้เชิญวิทยากร ที่ผู้มีประสบการณ์ และผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านนะครับ มาเติมเต็มองค์ความรู้ให้กับท่านนะครับ หลายๆเรื่องอาจจะเป็นสิ่งที่ท่านทราบอยู่แล้วนะครับ แต่ก็เป็นการตอกย้ำ แนวปฏิบัติต่างๆนะครับ ในช่วงที่สถานการณ์โควิดนะฮะ เราจะได้ร่วมกันนะฮะ พัฒนาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยนะฮะ เติมเต็มองค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้นะฮะ เพื่อให้เติบโตอย่างสมดุลและยั่งยืนในอนาคต นะครับ
ในเรื่องแรกของเราค่ะ บรรยายในหัวข้อเรื่องการสร้างนะคะท่องเที่ยวไทยให้ไฮเอ็นนั่นเองค่ะ โดยท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิกับเราในวันนี้นะคะ คุณเกลนสารสินค่ะ
เที่ยวซ้ำแล้วก็บอกต่อว่ามาควรจะมาบ้านเรานะครับ มาเที่ยวแบบรักสิ่งแวดล้อม นะในการชุมชนมีส่วนร่วมด้วยนะครับ
สำหรับการบรรยายต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ การบรรยายต่อไปค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มยอดขายด้วยการตลาดออนไลน์นั่นเองค่ะ คุณยงยุทธนะคะ นินเปล่งแสงผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดออนไลน์นะคะ
แปลว่าเราต้องล่อลูกค้าด้วยคอนเทนต์ที่ลูกค้าอยากรู้อยากฟังอยากเห็นอยากได้ยิน ไม่ใช่คอนเทนต์ขายของ ผมใช้คำว่าล่อลูกค้านะล่อลูกค้าแปลว่าอะไรครับ เอาเหยื่อไปล่อลูกค้าให้มาคลิกเราอะคลิกดูของเรานิดนึง
ลำดับต่อไปค่ะจะเป็นการบรรยายในหัวข้อเรื่องการสร้างแคมเปญตลาดท่องเที่ยวให้โดนใจค่ะ ซึ่งท่านวิทยากรของเรานะคะ เป็นรองศาสตราจารย์นะคะเภสัชกรหญิงด็อกเตอร์อโนไทยงามวิชัยกิจค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดนะคะ
เราอย่าทำแคมเปญไปคนเดียวค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่ายิ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐนะคะ เราต้องมีหน้าที่รวบรวมทำแคมเปญร่วมกับชุมชนค่ะนะคะ แล้วทำแคมเปญไปด้วยกัน
ท่านแรกนะคะก็คือในส่วนของทางท่านผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของกรมการท่องเที่ยวนี่แหละค่ะคุณกอบกุลปิตรชาตินะคะสวัสดีค่ะพี่กอบกุลนะคะหรือว่าพี่แป้นของเรานะคะสวัสดีค่ะ นะคะพี่แป้นมาแล้วนะคะส่วนท่านที่สองนะคะก็คือท่านหัวหน้างานยกระดับการท่องเที่ยวโดยชุมชนของอปทนะคะพี่พิติรัตน์วงศ์สุทินวัฒนาสวัสดีค่ะพี่พิติรัตน์ค่ะสวัสดีค่ และท่านที่สามนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้ก่อตั้งบริษัท Local Alike นะคะ คุณไผ่สมศักดิ์บุญคำค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มุ่งเป้าให้ตัวเองไปสู่การเป็นเอ่อเขาเรียกว่าดิจิทัลมากขึ้น ชุมชนก็ปรับตัวเองมากขึ้น เพื่อจะเรียนรู้เรื่องเรื่องการทำดิจิทัลทำออนไลน์มากขึ้น
เข้ามานั่งฟังก่อนว่าแนวคิดเรื่อง ซี บี ที เนี่ยมันคืออะไรนะฮะเพื่อสร้างความเข้าใจปูพื้นฐานกันก่อนนะฮะว่าเอ๊ะการทำงานกับชุมชนเนี่ยมันเป็นยังไง
สินค้าที่เขามีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่โดดเด่น แล้วก็ชุมชนไหนที่มีความพร้อมในเรื่องของการท่องเที่ยว เราก็จะลงไปให้คำปรึกษาและก็แนะนำนะคะ รวมถึงจัดเขาเรียกว่าจัดอบรมนะคะ เพื่อที่จะยกระดับของเขา นะคะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเจอกับน้องฟ้าได้ใหม่นะคะ กับกิจกรรมการอบรมหลักสูตรที่ ห้า ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ